สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ ครับ น้ำไหลพี่น้อง น้ำไหลจากด้านพุ้นเหรอครับ ไหลลงมา หนุ่มคำตานาเองก็เลยว่า ก็เลยมาเฮ็ดต่งไว้ครับ ต่งไว้ นี่ครับ น้ำก็สิไหลไปทางนี้นะครับ ก็เลยเฮ็ดต่งไว้ พอสิได้ ว่าสิดักปลาว่าซั่นครับ นี่ครับ หนุ่มคำตานาเฮ็ดไว้แต่เมื่อวานแล้วครับ ภาพมันอาจสิบ่นิ่งนะครับ มีแต่ปลาซิวพี่น้อง เนี่ย แต่แม่นหมกก็สิได้อยู่หมกหนึ่งนี่แหละครับ เนี่ยครับ บ่รู้ว่าปลาซิวอีหยังตัวน้อยๆ ครับ ก็มาลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดแบบเป็นวิถีชีวิตแล้วครับ วิถีชีวิตไปหากินแบบบ้านๆ ประมาณนี้ครับ สิเฮ็ดไว้ เฮ็ดน้อยๆ ครับ เฮ็ดต่งน้อยๆ คำตานาก็มาเฮ็ดมื้อวานนี่ครับ มาขุดขี้ดิน ขุดขี้ดินใส่กระสอบครับ น้ำก็ล้นครับ น้ำมันไหลบ่ทัน เพราะว่าหนุ่มคำตานามาเฮ็ดนี่ครับ เฮ็ดต่ง เฮ็ดต่งน้อยๆ ไว้ตรงนี้ครับ เพื่อมีปูมีปลาลงไป ห่างหายไปโดนครับ เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับ แต่ว่าก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ ว่ามันเป็นจั่งใด ปีหน้าหนุ่มคำตานาเองว่าสิเฮ็ดลีตรงมุมนี้ครับ ว่าสิเฮ็ดลี เพราะว่าทางน้ำ ทางปลา ปลาด้านพู้นครับ มันสิลงมาทางนี้เบิดเลย มันสิเป็นฮ่องน้ำครับทางนี้ ว่าสิเฮ็ดลีอยู่ตรงนี้แหละครับ จักสิเป็นจั่งใด เพราะว่าซุมื้อนี้บ่ค่อยมีแล้วเด้พี่น้อง บ่ค่อยเห็นคนเฮ็ดลีเฮ็ดหยังแล้ว บ่ค่อยเห็นคนเฮ็ดลี ก็เลยอยากลองว่า เวลาเอาบรรยากาศแบบ มายามลีจั่งซั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เอายามต่งน้อยไปก่อนครับ ปลาต่งน้อย ก็ได้อยู่ครับ ได้ปลาซิว ได้ปลาหยัง มื้อเช้านี้ปลาลูกคอก เต็มพี่น้อง ตักบ่ได้ เนี่ยครับ ป่าข้าว เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นี่ครับ หม่องตรงน้ำไหล น้ำไหลแฮงครับ เกิดการผิดพลาดอีกเทื่อนึงแล้วพี่น้อง หนุ่มคำตานากะเฮ็ดทางขวมมานี่ มันเป็นทางน้ำครับ ใส่ท่อเดียว รู้สึกว่ามันสิไหลบ่ทันครับ ตรงทางข้ามไปพุ้นอาจสิพังลงมาได้ครับ กะเฮ็ด มันกะคือว่านะครับ งบประมาณก็บ่ค่อยมี ท่อหนึ่งบ่แม่นถืกๆ เด้อพี่น้องนี่ ท่อหนึ่งแพงเด้อนี่ เนี่ย มัน เฮาก็เป็นที่ส่วนบุคคลเนาะ ไปของบประมาณบ่ได้ นี่ครับ นี่น้ำไหลแฮง หนุ่มคำตานาเองก็ย้านมันเซาะเข้าไปครับ เซาะเข้าไปพัง มันสิรอดบ่ครับ ต้องมาลุ้นกัน รอด เพราะว่าน้ำมวลมหาศาลเลยครับ มันสิมาทางพุ้น นี่ครับ มันจะมาจากด้านที่ผมเอามือชี้ด้านหน้าครับ มันสิไหลมา อันนี้ฝั่งนาของเพื่อนบ้านเพิ่นครับ วันนึงก็เห็นปลาค่อครับ ปลาค่อตัวบักใหญ่นี่ อยู่นำนี่ ลอยมานี่ครับ นี่ครับ ไหล ไหลแฮงครับน้ำ ถ้ามีท่อ เฮ็ดอีกท่อหนึ่งครับ เป็นคู่กันนี่ คือสิไหลแฮงกว่านี้ครับ แต่ว่าก็ดีแล้วก็สิได้ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด เนี่ยครับ น้ำจากฝั่งนาของเพื่อนบ้านครับ ล้นเข้ามา ล้นเข้ามาทางป่ากล้วยของผมล่ะครับ เนี่ย ล้นเข้ามา ท่วมครับ ท่วมป่ากล้วย อันทางพุ้นมันเป็นโนนครับ มันเป็นโนนป่ากล้วยที่มาปลูกไว้ นี่ครับ ไหลเข้ามานี่ เต็มครับ กล้วยสิรอดบ่ล่ะพี่น้องนี่ รู้สึกว่ามันสิแบบ นี่ครับ ท่วมคักแน่ ฝั่งพุ้น นี่ครับ ไหลแฮงอยู่เด้อพี่น้อง น้ำ ถ้าตกลงมาอีกคืนนี้นี่ ผมก็บ่อยากคิดคือกันครับว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่ครับ ทางน้ำมันสิเป็นฮ่องแบบนี้ครับ นี่ครับ ไหลไปพู้น หม่องพู้นก็เป็นตง เป็นตงที่หนุ่มคำตานาเฮ็ดไว้ครับ ตงน้อยๆ เฮ็ดเอาบรรยากาศเลยครับ เฮ็ดเอาบรรยากาศ ว่าสิเป็นจั่งใด การหาอยู่หากินเนาะ ปลาใหญ่ก็ยังบ่ทันมีพี่น้อง หรือว่ามันบ่ทันฮอดยามมัน นี่นะครับ ไหลไปพู้นพี่น้อง ไหลไกลพู้น หม่องป่าเขาเขียวๆ พู้น ไหลล่วงลงไปพู้น ออกไป นี่ครับ มื้อแลงถ้าฝนตกมานี่อาจสิ ผมก็บ่อยากคิดคือกันล่ะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด พี่น้อง เห็นปูบ่พี่น้อง ปูตัวหนึ่ง เนี่ย ตัวบักใหญ่ครับเนี่ย เขาเอิ้นปูอิหยังนี่ อ๋อ คือตัวใหญ่แฮงนี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวสิจับไปปล่อยในนาครับนี่ เห็นบ่ ไต่ขึ้นมาแล้ว ปูนาครับ เป็นปูนา แต่ว่าผมก็บ่เคยเห็นว่าปูนามันคือตัวใหญ่ปานนี้ แต่เก่าคือบ่ใหญ่ปานนี้นะครับ นี่ครับ ลงน้ำไปแล้ว บรรยากาศแลงๆ ครับ ผู้อยู่ต่างแดน อยู่กรุงเทพฯ ก็ดี เมืองนอกก็ดีครับ หลายๆ คนอาจสิบ่ได้สัมผัสบรรยากาศแนวนี้โดน น้ำในคลองนี่ก็เต็มแล้วครับ อยู่กับไฮ่นา เห็นแต่ปลายเขาครับ อาจสิบ่ได้สัมผัสกับบรรยากาศจั่งซี้ ย่างเลาะไฮ่เลาะนา ย่างเลาะน้ำ ยามมื้อแลงจั่งซี้ครับ ว่ามันเป็นจั่งใดกะฟ้าวเก็บเงินเก็บทองนะครับ กลับมาอยู่บ้านเฮา สุดท้ายแล้วคนเฮาก็จั่งใดก็อยากกลับมาคืนมาอยู่บ้านล่ะครับพี่น้อง มันสิไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ มันสิไปหม่องดีหม่องเจริญส่ำใด ผลสุดท้ายก็โหยหาธรรมชาติครับ โหยหาธรรมชาติ อยากกลับคืนมาอยู่บ้านอยู่ซ่องจั่งซี้ครับ ก็ฟ้าวเก็บเงินเก็บทองครับ อันนี้เดี๋ยวหนุ่มคำตานาก็สิลงไปสอนเอาปลาซิวครับ ไปหมก ใส่ยอดผักอีตู่นะครับ บ่ได้กินโดนแล้ว เดี๋ยวถ้าตักขึ้นมาได้เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่แหละครับ ตักมาแล้วครับ มีแต่ปลาซิว บ่รู้ว่าปลาซิวอีหยังนะครับพี่น้อง ได้ปูตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่อยู่ จักปูนาเหรอครับ ได้วางถ้วยซาอุนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ ตัวน้อยครับ สิเอาไปปล่อยหรือสิลงสาหรือสิไปหมกดีพี่น้อง เนี่ย มันก็บ่ทันตัวใหญ่เนาะพี่น้อง ตัวน้อยๆ ได้ปูนาตัวหนึ่ง บ่เคยเห็นมันตัวใหญ่ปานนี้ครับ ครับ ตอนนี้ก็ตะเว็นค่ำค่อยแล้วครับ ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว หนุ่มคำตานาก็สิได้ขึ้นเมือแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฟังเสียงเขียดจะนาฮ้องครับ ยามมื้อแลงครับ นี่คือบรรยากาศแลงๆ อีสานบ้านเฮา บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮาครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ